รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำ คาเมล่า Matte Two Way สำหรับสาวผิวมัน เนียนนาน หน้าใส ไม่มันตลอดทั้งวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง starmax หมายเลข สิบสอง กดง่ายจำง่ายแซ่บทั้งช่อง คุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้แขกรับเชิญของเรียนมาตามกระแสที่ร้อนแรงนะคะเข้ามาพร้อมกับไต้ฝุ่นลูกล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเออเป็นพิธีกรสาวแสนสวยและเป็นนักร้องลูกทุ่งด้วยนะคะบังเอิญบังเอิญไปปะฉะรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะเรียนยังไม่ขอเอ่ยนามค่ะในที่สุดถูกหลอกนะคะให้เป็นเมียน้อยค่ะเพราะว่าเขามีเมียอยู่แล้วและที่สำคัญนะคะไม่ได้หลอกเฉพาะลูกสาวนะคะตายไปหลอกพ่อด้วยนะคะไปขอเขาแต่งงานกับพ่อเลยนะคะดูสิทำได้ขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมเจ้าขาในที่สุดพอรู้ตัวก็พยายามจะออกห่างนะคะก็ถูกกระชากโทรศัพท์ไปจากมือเลยค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปส่งข้อความนั่นนี่นู่นอุ้ยเสียหายไปหมดเลยคุณผู้ชมคะแถมยังมีการโทรศัพท์มาด่าเสียเสียหายหายแล้วก็ขู่ฟ้องกลับอีกด้วยนะคะโอ้ตายหลักฐานแบบนี้ก็เข้าทำนองว่าเอาโทรศัพท์ไปสืบหาชู้ค่ะเพราะคิดว่าพิธีกรสาวของเดียนต้องคบชู้ค่ะประเด็นสุดท้ายนะคะแจ้งความโดนทำร้ายเที่ยวนี้นะคะไม่ได้หวังโปรโมทเพลงค่ะแต่เดียนชักจะไม่เชื่อนะคะเพราะเธอกำลังจะมีผลงานดังออกมาในตลาดก็เลยมีข่าวเน่าๆพันอย่างนี้เข้าทำนองเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาไปเคลียร์เลยค่ะกับชลธิชาและสมจิตเชื้อเอี่ยมพันธ์ สวัสดีครับ ประธานโทษคุณพ่อสมจิตใช่ไหมคะ
ครับ
และนี่น้องกุ๊ก
ค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะร้อนและรวดเร็วมากรายการของเดียนเป็นรายการแรกคุณผู้ชมเจ้าค่ะที่ได้ตัวคุณพ่อลูกพร้อมหลักฐานสำคัญมาออกอากาศนะคะเราบังเอิญบังเอิญมีท่านสื่อมวลชนมาทำข่าวด้วยก็ขอต้อนรับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสวัสดีเจ้าค่ะ อ่ะเราเริ่มรายการของเราเลยนะคะ
ค่ะ
เออประธานโทษนะคะหนูเออไปรู้จักผู้ชายคนนั้นได้ยังไงคะ
ก็อยู่ในวงการเดียวกับพ่อค่ะ ก็เห็นผ่านหูผ่านตาตลอดแล้วก็คุยกัน
เหรอคะรู้จักกันนานมากแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ เป็นเวลาสี่เดือนค่ะประมาณ
สี่เดือนพ่อเพิ่งเข้าวงการสี่เดือนเหรอคะ
ค่ะ
ผมเคยเป็นผู้จัดการตลกอยู่ครับ ก็เลย
เป็นผู้จัดการตลก
ก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
วันนี้เนี่ยที่เชิญมาทั้งคุณพ่อและคุณคุณธิดานะคะเนื่องจากมีข่าวไปแจ้งคงแจ้งความนะคะเราคงก็ต้องรู้ถามกันสักนิดหนึ่งนะคะเออรู้เรื่องไหมคะผู้ชายคนนี้เขามาจีบลูกเราอะค่ะ
รู้ครับ
อ้าวรู้ด้วยเหรอแล้วก็อนุอนุโมทนาให้เข้าไปหรือไงคะ
คืองี้ครับอาจารย์ เขามาบอกผมว่า ไอ้ลูกเมียเขาเนี่ยเลิกกันไปแล้ว แล้วเขามาตามจีบอย่างเงี้ยครับผมผมก็เคยพูดเขาบอกว่าถ้ามีลูกมีเมียอยู่นะ ก็ให้ไปดูแลครอบครัวตัวเอง
ไม่ใช่ค่ะแล้วพ่อเชื่อเขาได้ยังไงคะง่ายๆแค่เขาบอกว่าเลิกกับเมียแล้วก็เชื่อเหรอ
อย่ามายุ่ง ก็เขาก็มาตามจีบอยู่เรื่อยแล้วเขาก็บางทีเขาก็มาพักอาศัยอยู่กับผม ก็ไม่ค่อยกลับบ้านนะครับ
อ่ะ ให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วย
เขาก็บอกว่าเขาเลิกกับเมียเขาแล้ว แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเพราะเราอยู่ในห้องคอนโดเล็กๆก็นอนอยู่ด้วยกันหมดนะครับ
เหรอคะ
ครับ
ประธานโทษค่ะหนูค่ะเขาบอกว่าเขาไม่มีเออเลิกกับเมียแล้วหนูก็เชื่อเขาเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้กลับบ้านนะคะ เขาอยู่กับหนูตลอดอะค่ะ
หมายความว่าสี่เดือนนี่คลุกอยู่ที่บ้านตลอดเลย
ค่ะ เวลาไปงานเขาก็ไป แต่ว่าตอนเช้าเขาก็จะกลับบ้านประมาณตีสี่ไงเขาบอกว่าเขาเป็นคนจะต้องไปส่งลูก คือเขาบอกเขาทำหน้าที่พ่อนะคะ หนูก็ไม่ได้
โอ้ดูดีเนาะ
อะไรกับเขาค่ะ
ดูดีเฉียวตายใจไปเลยประธานโทษนะคะสี่เดือนนะคะไม่ต้องบอกชาวบ้านเขาก็ต้องสงสัยแล้วนะคะยังไงก็ต้องเป็นผัวเป็นเมียกันแน่นอนเลยค่ะสี่เดือนกันนะคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรกันค่ะ
ไม่มีอะไรกันแล้วอยู่บ้านเดียวกันได้ไงคะตั้งสี่เดือน
ก็อยู่ในห้องไงคะ อยู่ในห้องแล้วคุณพ่อก็อยู่ด้วย
แล้ววันที่พ่อไม่อยู่มันก็ทำอะไรกันได้นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะอ๋อเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะคะเราถือว่าโดยพฤตินัยไม่มีนิตินัยก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนอะไรกับเขาใช่ไหมคะทีนี้พอหนูทราบได้ไงเขาเขาเริ่มเขาเริ่มจะแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหลักฐานชัดเจนว่าตกลงเฮ้ยเขายังไม่เลิกกันเพราะอะไร
ก็มีไลน์อะค่ะ ก็เห็นไทม์ไลน์ของภรรยาเขา ก็ขึ้นเหมือนกับแบบว่าเราจะไปแย่งสามีเขาหรือเปล่า เราก็ถามตัวเขา เขาก็ยังบอกว่าเขาไม่เขาเลิกไปแล้ว
อืม
เขาไม่ได้
พูดง่ายๆว่าเมียหลวงเขาเนี่ยไลน์มาด่าแล้ว
ข้องแวะอะไร เขาไม่ได้ไลน์มาด่าค่ะ แต่เขาเอาขึ้นไทม์ไลน์ค่ะ แบบเหมือนกับ
ค่ะ
เราบาปนะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
หนูก็ หนูก็ถามเขา เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คุยกับเขาแล้ว คือเลิกกันไปแล้ว แต่แค่ดูแลลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดเวลาสี่เดือนโกหกเรามาตลอด
ค่ะ
เหรอคะแล้วหนูเคยติดต่อกับภรรยาเขาไหมคะ
ก็ไม่อะค่ะ
แล้วภรรยาเขาเคยโทรหาหนูไหม
ก็ ไม่ค่ะ ไม่เลย
ไม่เลยเหรอคะคุณพ่อล่ะคะตลอดเวลาสี่เดือนที่เขาหลอกเรื่อยๆเนี่ยเดียนว่าเขางอกมายาวมากเลยนะคะงานนี้
ก็ไว้ใจครับมันคนในวงการเดียวกันนะครับก็คงก็ไม่ไม่ไม่คิดจะมาทำร้ายเราขนาดนี้ครับ
ถ้างั้นอาจารย์ต้องถามก่อนนะคะเอาถามน้องกุ๊กก่อนละกันสี่เดือนกินนอนอยู่ในห้องนอนเดียวกันแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรกันจะเรียกความสัมพันธ์ของเธอกับเขาว่ายังไงดีคะ
ค่ะ เป็นแฟนกันค่ะ
<coughs> พอละ เป็นลูกเขยป่ะ
ก็ ไม่ยังไม่ได้รับครับ
ยังไม่ได้รับ
ครับ
เหรอคะเรายอมรับใช่ไหมคะว่าเป็นแฟนกับเขาจริงๆหนูรักเขาไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มันก็ต้องมีบ้างอะค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเขามาหลงลูกสาวเราเป็นไปได้ไหมคะ
ประมาณนั้นครับอาจารย์ครับครับ
เหรอคะแล้วพ่อไม่ได้คิดอะไรเลยเหรอคะกับการที่มีผู้ชายมาหลงมาเฝ้ามาหลับมานอนอยู่ในบ้านสี่เดือน
ก็เขาก็เขาก็ทำตัวดีครับ
เหรอคะ
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันผมก็ไปด้วย
ได้ข่าวว่าเขาถึงขั้นขอแต่งงานกับลูกเลยเหรอเขาพูดยังไงเนี่ยพ่อเล่าซิตรงนี้อยากรู้รายละเอียด
ใช่ครับ เขาบอกว่าผมจะขอเปิดเปิดตัวกับกุ๊กได้ไหม ผมก็ถามว่าเอาแล้วครอบครัวบุ๋มล่ะเขาบอกโอ้ผมไม่สนใจแล้วครับผมรักกุ๊กคนเดียวครับ
อืม
ผมบอกไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ให้จบก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน ถ้าส่างเมาค่อยคุยกันผมพูดอย่างเงี้ย
คือที่ คือคือคือที่ถามพ่อเนี่ยหมายความว่าลูกผู้ชายคุยกับลูกผู้ชายมันน่าจะมีความจริงใจถ้าหากผู้ชายคนนั้นเขามาขอแต่งงานกับแม่นี่เขาก็แน่นอนอยู่แล้วผู้ชายมันหลอกผู้หญิงอยู่แล้วแต่กับพ่อเนี่ยมันไม่น่าจะหลอกได้และยิ่งคนในวงการเดียวกันรู้จักกันนับถือกันใช่ไหมตอนมันคุกเข่าขอลูกสาวแต่งงานมันจะเปิดเผยเปิดตัวมันเมาเหรอ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ เมาครับ
แล้วตอนมันไม่เมามันเคยพูดไหม
ไม่พูดครับ
เอาไม่พูดเอาตายละสิพอเมาแล้วถึงจะมาขอผู้หญิงนะคะมันน่างามหน้าซะจริงๆตั้งแต่มาอยู่สี่เดือนนี้ออกค่าน้ำค่าไฟในบ้านไหมคะน้องโก๊ก
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เลยแต่มีแต่มีแบบเขายืมเงินไปแล้วแล้ว
ให้ผู้ชายยืมเงินอีก
<laughs> ก็เขาเดือดร้อนนะคะก็ก็ยืมเงินไปแล้ว เอ่อกุ๊กอะคืออยากได้คืนแหละอาจารย์แต่ว่าไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยบอกว่าเอ้ยไปจ่ายค่าคอนโดให้หน่อยโอให้โอนไปเลยก็แต่มันก็ยังไม่ครบจำนวนอยู่ดีอะค่ะ
เหรอ
ค่ะแล้ว
เออขอโทษนะคะผู้ชายกรอบอย่างก็เกลียบว่าวอย่างนี้ยังจะเอามาทำผัวอีกเหรอคะ ไม่หารวยกว่านี้หน่อยละหนู คิดยังไงคะ
หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาเขามาทำผัวอยู่แล้วอะค่ะอาจารย์
เหรอคะ
ค่ะ
ตายตายมันไม่มีจะกินเลยเหรอพ่องานมันก็เยอะแยะน่ะ
ก็ไม่ทราบครับ
มันแบ่งหลายบ้านหรือเปล่า ฮะ
หนูไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาเลยค่ะ
นั่นน่ะสิคะมันเป็นอะไรที่แปลกมากนะคะเอาผู้ชายมานอนค้างได้ตั้งสี่เดือนโดยไม่เช็คประวัติให้เรียบร้อยแล้วไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเทียนว่ามันมันดูเหมือนเราง่ายๆไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตนะคะหนูคิดยังไงคะ
ก็หนูไว้ใจคนมากเกินไปอะค่ะ
อื
หนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ม โอเคค่ะหนูอดทนมาได้สี่เดือนเขาก็จ่ายเงินบ้างหนูออกเงินบ้างเบ็ดเสร็จแล้วหนูรู้ตัวยังไงคะถึงได้เริ่มตีตัวออกห่าง
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าในไทม์ไลน์มันขึ้นแล้วทีนี้หนูก็ไม่ค่อยมีความรู้สึก
แค่ไทม์ไลน์ขึ้นแค่นี้เหรอคะมันก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นมีเรื่องอื่นไหม
แต่หนูไม่ค่อย คือเขานิสัยเขาเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้อะค่ะหนูไม่ค่อยชอบแบบนี้อยู่แล้ว
เขาเป็นผู้ชายจุจุกจิกจู้จี้
ใช่ค่ะ
เหรอคะเอาล่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเข้ามาอยู่ในบ้านมากินมานอนมาหลอกนะคะว่าเนี่ยเป็นโสดนะคะเลิกกับภรรยาแล้วยังเป็นคนดีนะเช้าต้องตื่นตีห้าขับรถไปส่งลูกอุ้ยเล่นละครเก่งจริงๆคุณผู้ชมเจ้าขาหลังจากตีตัวห่างช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะกระชากโทรศัพท์กันเลยค่ะและยังทำร้ายร่างกายด้วยอุ้ยแรงขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมขอขอบคุณวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้กาแฟวีสลิมเข้มได้ทุกที่ดูดีเพราะไขมันต่ำใยอาหารสูงกล้าท้าลองเห็นผลได้ในเจ็ดวันและคาเมล่าแมตตี้ทูเวย์ เอส พี เอฟ สิบเก้าอุ๊ย คาเมล่า Matte Two Way เอส พี เอฟ สิบเก้า พี เอ บวกบวกสำหรับสาวผิวมัน เนียนนานหน้าใสไม่มันตลอดวัน เดี๋ยวคุยต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
กาแฟวีสลิม เข้มได้ทุกที่ ดูดีเพราะไขมันต่ำ คาเมล่า Matte Two Way สำหรับสาวผิวมัน เนียนนาน หน้าใส ไม่มันตลอดทั้งวัน